ซานโชก็สุดท้ายนะครับไปเล่นยืมตัวกับแอสตันวิลล่านะครับก็ถือว่าเรียบร้อยเองครับยังไงก็ต้องหาที่ลงไปก่อนนะสำหรับทางเจดอนซานโชครับดีกว่าไม่ได้ย้ายก่อนที่ตลาดจะปิดเนาะเดี๋ยวก็จะเป็นประเด็นดราม่าเดี๋ยวไม่ได้ลงสนามอะไรอีกต่างๆนะครับรายงานข่าวล่าสุดจากทั้งโรมาโน่แล้วก็เดลันติกครับบอกว่าแอสตันวิลล่าพบข้อตกลงกับแมนยูละที่จะคว้าตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวอีกแล้วนะครับไม่ได้ย้ายขาด แอสตันวิลล่านะครับยังใกล้ที่จะพบข้อตกลงกับซานโชด้วยเช่นกันเหลือเพียงแค่เคลียร์รายละเอียดสุดท้ายให้เรียบร้อยนะแต่โรมาโน่ here we go ไปแล้วนะครับ ปีกทีมชาติอังกฤษอย่างซานโชเนาะเหลือสัญญากับแมนยูอีกเพียงแค่ปีเดียวก็จริงครับแต่สโมสรมีออปชั่นสำหรับการขยายเพิ่มออกไปอีก1ปีแมนยูให้ความสนใจที่ดึงเอมี่มาร์ติเนสสุดท้ายไปคว้าตัวลัมเมนมาสำหรับนายประตูนะครับ สิงห์ผงาดวิลล่าเนี่ยขยับเสริมทัพไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะต้องระมัดระวังเรื่องไม่ให้ผิดกฎการเงินของยูฟ่าดังนั้นการเซ็นสัญญาซานโชเนี่ยจะต้องเป็นเงื่อนไขที่เข้ากับความต้องการของพวกเขานะครับพวกเขามองว่าตอนนี้ต้องหานักเตะริมเส้นเพิ่มเติมนะครับหลังเลออนไบลี่ย้ายไปอยู่กับโรม่าอีกทั้งแรดฟอร์ดหมดสัญญายืมตัวย้ายกลับไปอยู่กับแมนยูก่อนถูกส่งตัวไปเล่นยืมตัวกับบาร์เซโลนาครับสำหรับแรดฟอร์ด ฤดูกาลที่แล้วครับเจดอนซานโชลงเล่นให้กับเชลซีไป 41 เกมด้วยกันแต่พวกเขาตัดสินใจจ่าย 5 ล้านปอนด์เพื่อยกเลิกเงื่อนไขบังคับซื้อขาดนะครับสำหรับเชลซี สุดท้ายครับต้องไปเล่นยืมตัวนะครับโอ้โหไปเล่นยืมตัวอย่างน้อยก็ถือว่าหาที่จบได้นะสำหรับเจดอนซานโชนะครับไม่งั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นเดี๋ยวโดนดองเดี๋ยวไม่ได้ลงเล่น อย่างน้อยย้ายทีมครั้งนี้ก็จะทำให้เขาเนี่ยมีโอกาสได้ลงสนามรวมไปถึงสร้างสรรค์ผลงานเรียกความมั่นใจในฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ จบอีกรายหนึ่งนะครับล่าสุดนิวคาสเซิลตกลงควัก55ล้านปอนด์แลกโยอันวิซ่าของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเตรียมปิดมหากาพย์ละ เอาตอนนี้ครับปิดมหากาพย์ไปอีกหนึ่งคนครับเมื่อนิวคาสเซิลยูไนเต็ดพบข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดสำหรับการคว้าตัวโยอันวิซ่าด้วยค่าตัวรวม55ล้านปอนด์ วิซ่าเนี่ยเป็นนักเตะที่นิวคาสเซิลต้องการตัวมาร่วมทีมตลอดซัมเมอร์นะครับแต่ข้อเสนอหลายครั้งที่ผ่านมาเนี่ยโดนเบรนท์ฟอร์ดปฏิเสธหมดนะครับรวมถึงครั้งล่าสุดที่ยื่นไป40ล้านปอนด์ดาวยิงวัย28ปีอย่างวิซ่าเนี่ยต้องการย้ายออกจากทีมมาเล่นให้กับนิวคาสเซิลและเมื่อวานนี้ครับทางนักเตะเองก็โอ้โหโพสต์ร่ายยาวเลยนะทางด้านของวิซ่า ร่ายยาวเพื่อขอให้เบรนท์ฟอร์ดยอมปล่อยตัวเขาตามสัญญาที่ให้ไว้นะครับ และแล้วครับหลังจากนิวคาสเซิลพบข้อตกลงที่จะปล่อยอเล็กซานเดร์ อิซักในราคา130ล้านปอนด์พวกเขาก็มาเจรจากับพึ่งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดลงตัวเพื่อคว้าตัวโยอันวิซ่าร่วมทีม รายงานจากฟาบริซิโอโรมาโน่ครับบอกว่าค่าตัวของโยอันวิซ่าเนี่ยรวมทั้งหมดนะฮะอยู่ที่ประมาณ55ล้านปอนด์และนักเตะกำลังเดินทางไปเข้ารับการตรวจร่างกายกับสาลิกานิวคาสเซิลครับ หากการย้ายตัวเสร็จสิ้นนะครับนิวคาสเซิลก็จะทำให้เขาเนี่ยกลายเป็นกองหน้ารายที่2ที่ย้ายมาสู่ทีมในซัมเมอร์นี้ ต่อจากที่ทุ่มเงินราวๆ69ล้านปอนด์เพื่อสัญญากับนิกวอเตอร์มาเดอร์มาจากสตุตการ์ดนะครับสำหรับทางด้านของนิวคาสเซิล ยินดีด้วยนะครับได้กองหน้าสมใจอยากในการปล่อยตัวทางด้านของอิซักไป ลิเวอร์พูลเนาะแล้วก็ไปเอาตัวโยอันวิซ่า ที่หมายมั่นปั้นมือเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้ก็ประสบพบเจอนะครับในความสำเร็จที่พวกเขาอยากจะได้นะครับโอ้โหก็ถือว่าย้ายทีมกันสะบั้นหันแหลกนะครับในช่วงวันปิดตลาดนะครับโอ้โหหลายดีลมากๆนะครับบอกเลยว่ามันต้องขยับอ่ะไม่งั้นตลาดปิดแล้วมันจะไม่ได้ย้ายนะครับผมยังมีอีกหลายคนนะครับที่ยังคาราคาซังอยู่นะครับยังไม่จบนะครับ เคลียร์เรื่องรายละเอียดยังไม่จบก็มีนะโอ้โหมันมีอีกหลายดีลอยู่นะเดี๋ยวรอติดตามควันหลงในคืนนี้แบบเข้มข้นแน่นอนผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ ดีลมันต้องมีแบบเข้มข้นอย่างแน่ๆนะฮะ ไปต่อกันหน่อยนะครับทางด้านของมานูเอล อคานจีครับ กลายเป็นงูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับตอนนี้งูใหญ่อินเตอร์มิลานนะครับยืมอาคานจีพ่วงออปชั่นซื้อขาด15ล้านยูโร งูใหญ่อินเตอร์มิลานพบข้อตกลงกับแมนซิตี้ครับสำหรับการเซ็นสัญญามานูเอล อาคานจีไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวพ่วงออปชั่นสำหรับการซื้อขาดนะครับ แมนซิตี้เนี่ยพร้อมปล่อยให้อาคานจีย้ายออกจากทีมและเขาเนี่ยเคยเป็นเป้าหมายของกาลาตาซารายแถมก่อนหน้านี้เอซีมิลานก็พยายามเซ็นสัญญากับเขาอย่างไรก็ตามครับอาคานจีอยากเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยนะครับและนั่นเปิดโอกาสให้อินเตอร์มิลานเข้ามาพบข้อตกลงกับแมนซิตี้ อินเตอร์มิลานจ่าย2ล้านยูโรเป็นค่ายืมตัวอาคานจีนะครับมาใช้งานจนกระทั่งจบฤดูกาลและยังสอดออปชั่นสำหรับการซื้อขาดไว้ที่ประมาณ15ล้านยูโร นอกเหนือจากนี้ยังมีเงื่อนไขที่อินเตอร์มิลานจะต้องเซ็นขาดอาคานจีนะครับหากนักเตะลงสนามอย่างน้อย 50% และพวกเขาเนี่ยต้องคว้าแชมป์สกูเดโต้ได้ด้วยนะ ดาวเตะวัย30ปีนะครับอย่างอาคานจีเนี่ยยังตอบตกลงกับการย้ายไปร่วมทีมครั้งนี้แล้วและกำลังมุ่งมั่นเข้ารับการตรวจร่างกายกับทีมใหม่อย่างอินเตอร์มิลานครับทีแรกคาดหมายว่าอาคานจีเนี่ยจะเข้ามาแทนที่แบงจาแมงปาวานที่ตกเป็นข่าวย้ายสู่โอลิมปิกมาร์เซย์แต่ว่ารายงานก็บอกว่าการย้ายตัวของ อาคานจีเนี่ยยังเกิดขึ้นได้แม้ว่าปาวานเนี่ยไม่ได้ย้ายออกจากทีมนะครับก็คือไม่เกี่ยวกันนะฮะ ก็ถือว่าเรียบร้อยสุดท้ายเอาไปเอามาไปจบกับอินเตอร์มิลานครับ สำหรับมาริโออาคานจีนะครับรอดูฟอร์มแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ปิดท้ายกันที่ด้านของวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยยังอยู่อังกฤษต่อนะลินเดเลิฟครับเปิดตัวเรียบร้อยนะครับซบแอสตันวิลล่าไร้ค่าตัวสัญญา2ปีนะครับ แอสตันวิลล่าครับยืนยันการเซ็นสัญญาวิกตอร์ลินเดเลิฟมาเสริมแนวรับแบบไม่มีค่าตัวครับหลังหมดสัญญาแยกทางกับแมนยูสิ้นฤดูกาลที่แล้วเนาะ แอสตันวิลล่าเนี่ยต้องการตัวเลือกในแนวรับเพิ่มเติมครับหลังพวกเขามีเอสรีคอนซาไทโรนมิงแล้วก็ปอลตอเรสนะครับเป็น3แข้งหลักสำหรับตำแหน่งเซนเตอร์แบ็ก วิกตอร์ลินเดเลิฟเนี่ยเพิ่งหมดสัญญากับแมนยูในตลาดซัมเมอร์นี้และผ่านการเป็นข่าวย้ายทีมนะครับอย่างเช่นฟิออเรนติน่าก็เป็นข่าวแต่สุดท้ายเขาอยากจะอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษต่อไปนะจบที่วิลล่ากองหลังวัย31ปีอย่างลินเดเลิฟครับตอบตกลงย้ายมาอยู่กับวิลล่าในแบบไม่มีค่าตัวพร้อมสัญญาเป็นเวลา2ปีก็ถือว่ายาวอยู่นะและเชื่อว่ายังสอดใส่ออปชั่นขยายสัญญาไว้อีก1ปี เขาเริ่มต้นเส้นทางอาชีพในสวีเดนครับก่อนจะย้ายไปอยู่กับเบนฟิก้าที่เขาสร้างชื่อให้ตัวเองเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากนั้นก็ถูกแมนยูเนี่ยซื้อมาร่วมทีมในปี 2017 ด้วยค่าตัว 35 ล้านยูโรพ่วง add-on อีก 10 ล้านยูโร ลินเดเลิฟผ่านการลงสนามให้กับแมนยูไปทั้งหมด 284 เกมพร้อมกับทำได้ 4 ประตูตลอดช่วงเวลา 8 ปีในทีมโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเขาอยู่กับแมนยูมา 8 ปีนะครับ เขายังเป็นส่วนหนึ่งของชุดที่คว้าแชมป์คาราบาวครับในฤดูกาล 2022-2023 ตามด้วย FA ครับในซีซั่นถัดมาแถมเข้าชิงยูโรปาลีกอีก 2 ครั้งนะครับ โอ้ก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับสำหรับทางด้านของ วิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับสุดท้ายก็เปิดตัวเล่นในอังกฤษต่อไปกับทางแอสตันวิลล่านะครับก็รอดูฟอร์มนะครับเดี๋ยวมีข่าวมาเพิ่มอีกนะครับเดี๋ยวจัดให้แบบยาวๆ